เครียด ผมร่วง ผมชี้ฟู ผมหงอกก่อนวัย รังแค สูญเสียความมั่นใจ คืนชีวิตชีวาให้เส้นผมและหนังศีรษะ จัดการทุกปัญหาที่กังวลใจ ใหม่ สัมผัสที่สุดแห่งนวัตกรรม เพื่อเส้นผมและหนังศีรษะ Monice Extract Hair Serum ที่คิดค้นมาเพื่อทุกสภาพเส้นผม 3 กลไกการทำงานที่เห็นผลลัพธ์จริง พิสูจน์ได้ใน 3 สัปดาห์ กลไกที่ 1 ลดการหลุดร่วงด้วยสารสกัดจากต้นโคลเวอร์แดงและไบโอติน อุดมด้วยคุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ ต้นโคลเวอร์แดงให้ไบโอคานิน A ช่วยดูแลแก้ปัญหาผมหลุดร่วงจากต้นเหตุ เปลี่ยนผมชี้ฟูให้กลับมาดูหนานุ่มแข็งแรง ไบโอติน สารสำคัญที่ได้รับการยอมรับในทางการแพทย์ ว่าช่วยลดการหลุดร่วง ให้รากผมแข็งแรง บำรุงผมให้สุขภาพดีอย่างเห็นได้ชัด กลไกที่ 2 กระตุ้นการงอกใหม่ ด้วยสารสกัดจากโสม ช่วยเร่งการงอกของเส้นผม พร้อมบำรุงให้รากผมแข็งแรง และลดการหลุดร่วงของเส้นผม กลไกที่ 3 บำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้แข็งแรงเงางาม ด้วยสารสกัดจากมะรุม สารสกัดจากขิง วิตามิน B3 โปรวิตามิน B5 และวิตามิน E โดดเด่นด้วยนวัตกรรมเพื่อสุขภาพเส้นผมของคนทุกวัย CAPIXYL สารออกฤทธิ์เชิงนวัตกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เพื่อป้องกันและหยุดกระบวนการหลุดร่วงของผม กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม จากผลการทดสอบทางคลินิกพบว่าสามารถเพิ่มการงอกใหม่ของเส้นผมในอาสาสมัครได้ถึง 79% หลังใช้ต่อเนื่อง 4 เดือน ผสานพลังการทำงานแบบครบวงจรการดูแลเส้นผม ทั้งนวัตกรรม สารสกัดจากธรรมชาติ ลดปัญหาหนังศีรษะกวนใจ ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Polyherb พิสูจน์ผลลัพธ์ได้ใน 3 สัปดาห์ Monice Extract Hair Serum นวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยให้ทุกคนมั่นใจ กล้าออกไปใช้ชีวิต ตอบโจทย์ทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ Polyherb ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน